พระราชินีทรงฉลองพระองค์ผ้ากาบบัวลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จไปทรงเป็นประธานและทอดพระเนตรการแสดงในงาน เก้าสิบ พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงปวงผู้รู้คุณแผ่นดินน้อมดวงจินถวายพระพร ในการนี้พระราชินีทรงฉลองพระองค์สากลผ้ากาบบัวลายขอสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ผ้ากาบบัวเป็นผ้าเอกลักษณ์จังหวัดอุบลราชธานีคิดค้นและออกแบบในพุทธศักราช สองห้าสี่สาม โดย นายมีชัยแต้สุริยาศิลปินดีเด่นจังหวัดอุบลราชธานี สาขาทอผ้าและได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติโดยกระทรวงวัฒนธรรมในพุทธศักราช สองห้าห้าเจ็ด มีชนิดดังนี้ หนึ่ง ผ้ากาบบัวชนิดมาตรฐานทอด้วย เทคนิค เส้นยืนสลับเป็นริ้วอย่างน้อยสีอย่างสิ้นทิวเมืองอุบล เส้นพุ่งชนิดทอสลับกันคือ หนึ่ง มัดหมี่ มับไหม เส้นไหมสีตีเกลียวแบบหางกระรอก ขิด หรือยก ผ้ากาบบัวจกดาวเส้นยืนทิว แบบผ้าสิ้นทิวเมืองอุบล เส้นพุ่งทอสลับการจกแบบจกดาวบนผืนผ้าแบบสิ้นทิว ผ้ากาบบัวคำ ผ้ากาบบัวยกทอง เป็นผ้ายกทองผสมผสานการจกไหมสีต่างๆ และอาจมีการทอผสมผสานด้วยมัดหมี่ในผืนเดียวกัน ผ้าผืนนี้ออกแบบและควบคุมการทอและทำการย้อมโดยนายมีชัยแต้สุจริยาศิลปินแห่งชาติ ทัศนศิลป์ถักทอ ปี สองห้าหกสี่ โดยสืบสานและต่อยอดจากภูมิปัญญาของผู้เป็นมารดาคือนางคำปูนศรีใส ประณีตศิลป์ทอผ้า ปี สองห้าหกหนึ่ง